สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 ซึ่งเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ปีพ.ศ. 2561 นะครับ ซึ่งราคาแพงมากนะครับ เหรียญละ 4,000 บาทเลยนะครับ กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ ถึงจะได้รู้และทราบให้เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ อย่ารีข้ามนะครับ หรือว่าดูแค่ต้นคลิปก็ไม่ได้นะครับ จะไม่เข้าใจทันทีนะครับ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2561 ที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้ ผมจะรับซื้อด้วยนะครับถ้าว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีนะครับ ในราคาแพงเหรียญละ 4,000 บาทนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากทางช่องของเรา เหรียญภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมทางหน้าจอช่วงแรกนี้ ก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2561 ในสมัยรัชกาลที่ 10 ซึ่งเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านก็คงจะรู้และทราบเป็นอย่างดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบเหรียญภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมช่วงแรกทางหน้าจออยู่ณขณะนี้ ยังเป็นเหรียญปกติหาง่ายยังไม่มีราคานะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะยังหาง่ายและก็จำนวนการผลิตนั้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2561 ที่ผมได้พูดมาข้างต้น ว่ามีราคาแพงถึงเหรียญละ 4,000 บาทนั้น เป็นแบบไหน ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวเหรียญราคาแพงผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ID Line หรือว่า QR Code Line นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ เหรียญภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมณหน้าจอตอนนี้ช่วงที่ 2 นี่แหละครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2561 ในสมัยรัชกาลที่ 10 ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ 4,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยใหม่วิ้งสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ผมให้เลยนะครับ เหรียญละ 4,000 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าสภาพของเหรียญนั้นผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามความสวยของเหรียญนะครับ เหรียญแบบนี้เรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมในวงการนักสะสมนะครับ ก็มีราคาแน่นอนนะครับ ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ ช่องของเราก็รับซื้อด้วยนะครับ ถ้าหากว่าท่านมีแบบนี้นะครับ แบบปั๊มเคลื่อนนะครับ ปีพ.ศ. 2561 นะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานสภาพใหม่ UNC ผมให้เลยเหรียญละ 4,000 บาทนะครับ